เอาที่จริงก็ที่เลือกมาอย่างนี้ก็คือเห็นว่าปฏิบัติได้แล้ว <laughs> ใช่ไหม เห็นว่าเนี่ยมันเหมาะกับยุคสมัยแล้วหลักนี้แหละจะดีจะได้เริ่มต้นกันสักทีไม่งั้นก็ชาวพุทธก็เคว้งคว้างกันอยู่อย่างเงี้ย นี่ก็จะเห็นว่ามีสองส่วนใช่ไหมมีหลักการและปฏิบัติการ หลักการนั้นถ้าว่าตาม ศัพท์ศาสนาก็คล้ายๆว่าเป็นหลักแห่งศรัทธานั่นเอง แต่เราพูดว่าหลักการ คือในพระศาสนาก็ตามปกติจุดที่จะรวมใจคนได้ขั้นแรกก็คือศรัทธา นี่ศรัทธาในพุทธศาสนาก็ต้องเป็นความมั่นใจด้วยปัญญานะ ที่เรียกว่ามูลิกาปัญญา ปัญญาที่มีข้อมูลมี ปัญญาเป็นที่ตั้งด้วย อ้าวทีนี้ก็มาดูเวลามาวางหลักการ ในหลักชาวพุทธเนี่ย ก็ต้องเริ่มที่หลักศรัทธานี้ จะเห็นว่าสองข้อนี่แหละมากลายเป็น กี่ข้อครับ ห้าข้อเนี่ย <laughs> ห้าข้อเนี่ยดูให้ดีที่จริงก็แค่สองนี่แหละ แต่เพื่อให้เหมาะกับ การปฏิบัติของคนไทย สองข้อแรกเนี่ยคือข้อพุทธะ ในพระรัตนตรัย ข้อพุทธะแยกสองเลย เพราะต้องการที่จะเอาให้ถึงแกนของความเป็นพุทธะ อย่างที่เล่าเมื่อกี้ไง เวลาพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องพระพุทธเจ้าเนี่ยจะตรัสในเชิงตถาคตโพธิสัตตา ก็ตรัสในแง่ของพุทธคุณ ทีนี้ข้อหนึ่งนี่ก็คือใน แบบตถาคตโพธิสัตตา และข้อสองก็ไปเน้นทางพุทธคุณ ถ้าพูดในแง่หนึ่งก็คือข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าในเชิงเหตุ ข้อสองนี่เป็น เรื่องของพระพุทธเจ้าในแง่ผล นะ เหตุก็คือการที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ย ก็ได้บำเพ็ญบารมีด้วยการที่ฝึกฝนพัฒนาตน ด้วยการที่ทำให้เกิดตถาคตโพธิ จะเชื่อในโพธิ ของพระตถาคตคือมนุษย์เนี่ยฝึกแล้วพัฒนาปัญญาจนเป็นโพธิแล้วก็เป็นพระพุทธเจ้า เพราะนั้นข้อหนึ่งเนี่ยก็คือเน้นจุดนี้ การที่จะเป็นพุทธะได้ก็เกิดจากการบำเพ็ญบารมีก็คือการฝึกตน นะพัฒนาชีวิตขึ้นไปก็คือการศึกษาจะใช้ศัพท์ไหนก็ได้ธรรมะกับฝึกตน ภาวนาก็การเจริญพัฒนาขึ้นมาหรือศิกขาการศึกษาศัพท์เดียวกันก็แทนกันได้ อันนี้ก็คือแกนของการเป็นพุทธะ พระพุทธเจ้า อยู่ที่แกนนี้เราก็เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าจะต้องปฏิบัติตามหลักนี้ด้วยนะ อันนี้ก็คือข้อแรกข้อหนึ่ง แล้วมาข้อที่สองก็ในเชิงผลก็คือเมื่อเป็นพุทธะแล้วก็มีคุณความดีคุณสมบัติที่เรียกว่าพุทธคุณอย่างนี้ซึ่งเมืองไทยเรานิยมสามนะฮะ ก็เลยแยกออกไปเป็น อะไรมีปัญญาวิสุทธิกรุณาใช่ไหมเมืองไทยเรานิยมสาม เราก็เรียกว่าพุทธคุณสาม ในนั้นก็จะมีบอกว่าไงนะครับครบไหมฮะ
มีปัญญา มีปัญญา มีความบริสุทธิ์ แล้วมีเมตตากรุณา
อ๋อครับก็เนี่ยเอาพุทธคุณมา เอาแล้วนะครับเป็นว่าข้อหนึ่งข้อสองนี่เป็น ข้อที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า คล้ายๆว่าข้อหนึ่งเป็นในแง่เหตุพระพุทธเจ้าในแง่เหตุ ความเป็นพระพุทธเจ้าในแง่เหตุ ข้อสองความเป็นพระพุทธเจ้าในแง่ผล จะพูดว่าข้อหนึ่งเป็นหลักการของการเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ ข้อสองก็เป็นปฏิบัติการในการเป็นพระพุทธเจ้าเพราะมีพระคุณแล้วทีนี้ก็ปฏิบัติการ ออกใช้ปัญญา บนฐานของความบริสุทธิ์นี้อาศัยมหากรุณาธิคุณก็ไปบำเพ็ญประโยชน์ไปโปรดสรรพสัตว์ใช่ไหมเนี่ยเป็นภาคปฏิบัติการ พระพุทธคุณข้อที่สองเนี่ยทำให้ออกไป สั่งสอนโปรดสัตว์ทั้งหลายข้อหนึ่งก็ทำให้พระองค์นี้ตรัสรู้ เนี่ยเป็นจุดอะไรการเปลี่ยนจุดยืนหรือหลักการใหญ่ พุทธศาสนาเกิดขึ้นก็ให้ถือธรรมสูงสุดธรรมเป็นเกณฑ์ตัดสิน คราวนี้ไม่ใช่เทพเจ้าตัดสินแล้วแต่ก่อนนี้ ชะตากรรมจะเป็นยังไงจะได้ผลอะไรไม่ได้ผลอยู่ที่เทพเจ้าบันดาลตัดสินใช่ไหมตอนนี้ไม่ให้รอเทพเจ้าตัดสินแล้วเอาธรรมตัดสินแม้แต่มนุษย์ทะเลาะกับเทวดาก็ได้ว่างั้น ก็เอาธรรมตัดสิน เนี่ยย้ายมานี่ก็คือเอาธรรมตัดสิน ก็ถือตามที่พระพุทธเจ้าตรัสที่ว่าธัมโมเสฏโฐชเนตัสมิงธรรมะสูงสุด แล้วก็ให้ถือธรรมะเป็นใหญ่ใช่ไหมเอาธรรมะเป็นเกณฑ์เป็นมาตรฐาน แล้วก็พระพุทธเจ้าเองก็เคยตรัสว่า พระองค์เนี่ยเคารพธรรมแน่ใช่ไหม พระองค์เคารพธรรมและเมื่อสงฆ์เติบใหญ่ขึ้นพระองค์ก็เคารพสงฆ์ด้วยนะ แต่ทีนี้หลักใหญ่ก็คือต้องเคารพธรรมทุกคน สงฆ์ก็ต้องเคารพธรรมถือธรรมเป็นใหญ่หมดมนุษย์ทั้งหลายสังคมต้องถือธรรมเป็นใหญ่ อันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มาเป็นหลักเนี่ย นั้นไปเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ต้องเป็นธรรมาธิปไตยใช่ไหมต้องถือธรรมเป็นใหญ่ถูกไหม ข้อที่สี่ก็คือ สังฆะก็คือสังคมนี้จะต้องไปโยงข้อที่สามเป็นธรรมาธิปไตย และสังคมเองก็ต้องมีสามัคคี การที่มีสามัคคีก็คือยึดหลัก การที่มันเป็นอันเดียวกันใช่ไหม ยึดหลักกฎหมายมีรัฐธรรมนูญที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้จริง ทุกคนเคารพรัก มันก็อยู่แค่นี้ก็ได้สามัคคีแล้วนะ และไอ้ส่วนที่แตกแยกกันเรื่องเล็กๆน้อยๆทะเลาะเบาะแว้งก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่มีความหมายอะไรแต่นี้ตอนนี้มันรวนหมดเลย รวนทุกขั้นเลย มันไม่ได้เลยเพราะนั้นสังคมมันก็ ไม่มีสามัคคีไม่มีวินัยไม่มีกฎหมายที่ยอมรับที่จะตั้งเป็นหลักที่จะยึดถือร่วมกัน หมด เพราะนั้น แล้วก็วินัยที่จะดีก็คือในที่สุดเนี่ยคนจะต้องมีน้ำใจเมตตาใช่ไหม มีความปรารถนาดีต่อกันปรารถนาดีต่อส่วนรวมก็คือ ในที่สุดไอ้ตัว นี้ก็ออกมาในแง่ มาเป็นบุคคล เมตตามีใจดีปรารถนาดีมันก็ออกมาเป็นคุณสมบัติคือคนนั้นเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน นะ อันนี้ก็เป็นจุดเน้นของหลักกรรม โดยเฉพาะก็มามอง สภาพภูมิหลังสังคมไทยเวลานี้ที่เข้าใจเรื่องกรรมผิดๆด้วย ที่เคยพูดกันแล้วนะ กรรมคนไทยนี่หนึ่งมองในแง่ไม่ดี <laughs> ว่างั้นนะ อะไรอะไรที่เป็นกรรมก็เอาไปฝ่ายไม่ดีหมดบุญกรรมแล้วแต่บุญแต่กรรมไม่กรรมก็คือไม่ดีถ้าบุญจึงจะดี ที่จริงมันแล้วแต่บุญกรรมแล้วแต่บาปกรรมใช่ไหมทีนี้ตัดสั้นเหลือ บุญกรรม หนึ่งสองก็เอากรรมเป็นเรื่องอดีตไป กรรมที่ทำมาในชาติก่อนใช่ไหม แล้วก็สามมองในแง่ผลเนี่ย ชาตินี้ก็รับกรรมไป <laughs> นี่ก็คือรับผลกรรมอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้กรรมของท่านในมุ่งว่าการกระทำนี่แหละเป็นชีวิตของเราการกระทำการพูดการคิดเนี่ยเราจะต้องทำให้ดีแล้วก็ต้องมุ่งหวังผลสำเร็จจากการทำเหตุของมัน และอันนี้จะต้องเน้นมากสำหรับสังคมไทย เนี่ย นี่ก็เลยมาเน้นจุดเนี้ยเราจะต้องมุ่ง สร้างผลสำเร็จด้วยการกระทำด้วยความเพียรพยายามของเรานะ คนเราจะได้ไม่ อ่อนแอปวกเปียกป้อแปกันนะ จะได้มีความตั้งใจเอาจริงเอาจังแล้วก็ไม่หลงไปในกระแสของไสยศาสตร์เรื่องของลัทธิรอผลดลบันดาล ซึ่งเวลานี้เป็นสภาพทั่วไปของสังคมไทยใช่ไหมเพราะนั้นข้อนี้ ก็คือพยายามดึงเข้าหลักกรรมเพื่อมาแก้ปัญหาปัจจุบันนี้ด้วย เนี่ยยังไงเราช่วยกันเผยแพร่ว่าให้ชาวพุทธนี่ เข้มแข็งกันหน่อย <laughs> แล้วก็ตั้งให้อยู่ในหลักของชาวพุทธ นะความเป็นชาวพุทธมันจะได้มีความหมายเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาบ้าง